Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้พี่ออมเล็ตมาทำอะไรคะเนี่ย
รีวิวขนมของเล่นค่ะ
ขนมของเล่นเหรอคะ
ใช่
ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
ซื้อมาจากเซเว่นค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ อันนี้คือเหมือนไอติมเลยใช่ไอติมไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไอติม LOL Surprise เหรอคะ อ๋อ แล้วก็อันนี้อะไรคะ
โคล่าค่ะ
โอ้เป็นลูกอมโคล่าเหรอ ซื้อมาจากที่ไหนคะเนี่ย
ซื้อมาจากเซเว่นค่ะ
ซื้อมาจากเซเว่นอ่ะพี่ออมเล็ตลองแกะเลยนะ อะไรคะ โอ้น้องอยากรีวิวอ่ะลองแกะซิลองแกะให้เพื่อนๆดูซิ
แกะอันนี้ก่อนนะ
แกะอันนี้คืออะไร Coca cola เหรอ
โคคาโคล่าค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้ ตอนนี้พี่ออมเล็ตกระชากแล้วนะครับผม อะไรลูกบอกกินอะไรอยู่เนี่ย กินขนมใหญ่เลยนะ อุ้ยแกะแล้วนะ เป็นเหมือนขวดโค้กเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาให้เปิดฝาดิ เปิดฝาดิ
ขอบคุณค่ะ
ไหนเทใส่มือพ่อเอ็มดิไหนเทมาสิ เอาพี่ออมเล็ตไม่เท อ้าวของน้องก็มี ว้ายน้องเทหมดเลยโอ้โหมันมีสองสีอ่ะพี่ออมเล็ตลองชิมสีหนึ่งเลยอ่ะสีแดงอ่ะชิมดิมันเป็นรสชาติยังไงคะ
โคล่า
แล้วสีขาวอ่ะลองชิมสีขาวดิ
สีขาวเป็น
ซ่าซ่าไหม
ซาซาสีขาวซาซา
สีแดงหวานหวานอ๋อพ่อเอ็มรู้แล้วนะครับ สีแดงเนี่ยมันเป็นกลิ่น Coca cola ส่วนสีขาวอ่ะมันจะเป็นกลิ่นของโซดาที่ทำให้มันซ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราต้องกินพร้อมกันมันจะเหมือนโค้กไหมคะ
เหมือนค่ะ
ไหนขอดูอีกทีนึงดิซื้อที่ไหนเนี่ย บอกเพื่อนๆหน่อย
เซเว่นค่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เป็น Coca cola นะ อ้าวชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปอะไรคะ อันนี้คือไอศครีมเลยนะครับผมเหมือนไอศครีมที่เป็นโคนยาวๆนะวิข้างบนเขามีอะไรให้ด้วยอ่ะแกะดูสิ
ของเอเวนค่ะ
ข้างบนเขามีของเล่นให้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เหมือนเป็นล็อกเก็ตเลย อุ้ยเป็นไรอ่ะ อุ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย ไหนขอดูของเล่นที่ของเล่นเป็นอะไร
ค่ะ
อ๋อ เป็นพวงกุญแจใช่ไหม
ใช่
เอาไว้ติดกระเป๋าก็ได้ สวยมากๆเลยไหนลองแกะขนมสิ ต่อไปครับ ตอนนี้พี่ออมเล็ตกำลังจะแกะไอศครีมแล้วนะ โอ้โห เป็นโคนเลยอ่ะ เป็นโคนเลยไหนดูโอ้โห สวยมากเลย เป็นโคนนะ อันนี้ก็สวยนะ กระดาษนี่น้องๆจะเก็บไว้หรือจะทิ้งก็ได้นะครับ ถ้าเก็บไว้ก็ต้องแกะระวังระวังนะ ไม่ให้มันขาดแบบพี่ออมเล็ตแกะนะ เอา โอ้ใช้ปากกระชากเลย ออกไหม แกะได้ไหม พ่อเอ็มต้องช่วยเท่านั้นแหละ ดูท่าทาง อ๋อ นี่ก็แกะออกมาแล้วครับ มันก็เป็นโคนขาวๆแบบนี้นะ แล้วมีเม็ดๆอยู่ข้างในอ่ะ เม็ดๆอร่อยไหม อร่อยไหมเม็ดๆเป็นรสอะไรแล้วพี่ออมเล็ตลองชิมดิ มีครีมด้วยอ่ะ มีเป็นครีมนะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
เป็นรสนมค่ะ
เป็นรสนมเหรอคะ อ๋อ เอาออกมาจากอันนี้สิ ออกมาเดี๋ยวพ่อเอ็มออกให้มา มาน้องเฌอเบ็ทเดี๋ยวพ่อเอ็มออกให้ นี่ไง แกะออกมาแล้วครับ มันจะไม่ใช่ไอติมเย็นๆนะ มันจะเป็นไอติมแล้วมันจะมีขนมปัง มีถั่วอยู่ข้างใน เป็นรสอะไรคะ รสอะไรคะ
รสนมค่ะ
รสนมนะคะ อร่อยไหมคะ โอเคนะอันนี้ซื้อมาจากไหนคะ
เซเว่นค่ะ
เซเว่นเหมือนกันนะคะโอเคนะครับสำหรับคลิปการรีวิวขนมเซเว่นวันนี้พ่อเอ็มกับพี่ออมเล็ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมอะไรคะ
ได้กดติดตามช่องพี่เงินใหญ่ด้วยนะคะ
โอ้พูดก็ไม่ชัดนะครับอย่าลืมติดตามช่องน้องเฌอเบ็ทกับพี่ออมเล็ตเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อเอ็มในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กินเผื่อเพื่อนๆด้วยนะ